จัดเสริมทัพอีก ห้าสิบ ตัวนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ มีทุกโฉมเลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เราเสริมทัพนะคะ อีก ห้าสิบ ตัวของวันนี้นะคะ มีครบทุกรุ่นเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะคะ จนถึง สามหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Golden Bow โฉมก็จะประมาณนี้นะคะ โฉมก็จะประมาณนี้ ร้านเราก็กักตุนสต็อกแน่นเต็มโกดังเลยนะคะ ลูกค้าที่มองหาเครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ รับประกันเครื่องหนึ่งปีเต็มนะคะ ร้านสมคิดการค้าเรามีจัดจำหน่ายครบทุกรุ่นเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยค่ะโฉมก็จะประมาณนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รับประกันเครื่องให้หนึ่งปีเต็มนะคะ ร้านเราก็มีอะไรจัดจำหน่ายนะคะ ให้ครบเลยนะคะ มีชูมีตั้งแต่ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ มีครบทุกรุ่น ไดสตาร์ทเราก็มีนะคะ สต็อกแน่นเลยนะคะ สต็อกแน่นสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow นะคะ ก็มาชมสินค้าตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ